ถ้าฉันบอกคุณว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟุตบอลนั้นจริง ๆ แล้วถูกลอกแบบมาจากกีฬาอื่นๆ จะเป็นยังไง กติกาที่ถกเถียงกันมากที่สุดในฟุตบอลยุคใหม่ อย่าง VAR ถูกยืมมาจากระบบรีเพลย์ทันทีของอเมริกันฟุตบอลจริง ๆ เพราะพวกเขาคิดวิธีใช้เทคโนโลยีเพื่อป้องกันความผิดพลาดของกรรมการได้เป็นสิบๆ ปีก่อนฟุตบอลด้วยซ้ำแม้แต่การดวลจุดโทษวิธีการจบเกมที่ตื่นเต้นที่สุด ก็ได้แรงบันดาลใจจากรูปแบบการยิงลูกโทษของฮอกกี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกมที่เสมอกันน่าตื่นเต้นขึ้นแทนที่จะเตะซ้ำไปซ้ำมาแต่มันยังลึกไปกว่านั้นอีกกติกาล้ำหน้าที่ทำให้ทุกคนสับสนก็มาจากรักบี้โดยตรง ซึ่งผู้เล่นที่อยู่หน้าบอลจะถือว่าล้ำหน้าจนกระทั่งฟุตบอลแก้กติกาเพื่อให้เกมรุกทำได้มากขึ้นทุ่มข้างที่คุณโยนลูกบอลกลับเข้ามาในสนาม นั่นก็รักบี้เหมือนกันแม้แต่ระบบผู้ตัดสินทั้งหมดก็หยิบยืมมาจากคริกเก็ตเพราะฟุตบอลยุคแรกไม่มีกรรมการกลางกัปตันทีมก็เถียงกันไปจนกว่าจะมีใครยอมแพ้บ้าดีไหม แล้วบาสเกตบอลล่ะ มันสอนฟุตบอลให้กดดันและใช้การป้องกันเป็นโซน ด้วยการเคลื่อนที่เป็นทีมที่ประสานกันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฟุตบอลถึงเป็นราชาแห่งกีฬาในทุกวัน